วันนี้ท็อฟฟี่ก็จะพาไปเดินเล่นช้อปปิ้งสะพานเหล็ก เพราะว่าวันนี้เงินเดือนออกแล้ว อยากเสียตังค์ได้โดนมาแล้วหนึ่งกล่อง โดนไปอีกกล่องหนึ่งก็ไม่พูดราคาดีกว่า เดี๋ยวโดนบัญชีด่า ทำกระเป๋าตังค์หาย คือหายบนแท็กซี่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นี่แหละ
もちもタッフィです。
อืมสวยก่อน ไปไหนคะเนี่ย
เราจะไปเมกาสะพานเหล็กกันค่ะ
ของเล่นอีกแล้
เอาเลยอีกแล้ว
ว ตลอดไป
ตลอดไป
ซื้ออะไรอีกคะวันนี้
วันนี้ตั้งใจว่าจะต้องอยากได้น้อง Crying Baby
มีตัวในใจยังคะ
คือคอลเลกชันที่มันขายอยู่อ่ะมันยังหาง่ายอยู่ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเริ่มจะหายากแล้ว เพราะว่าน้องกำลังได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น
อืม
ก็เลยรีบไปซื้อเดี๋ยวมันจะเหมือนน้องฮิโรโนะที่แบบว่าจากกล่องละ 350 450 กลายเป็นกล่องละ 800 700 900 หรือทั้งกล่องทั้งรวมทั้งเซ็ต 9,000 กว่า 11,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเราก็ควรซื้อเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างงี้
อืมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
กลัว ดูก่อนนะ <laughs> ไม่ชัวร์ เราไม่ชัวร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมกับช่วงวันๆของท็อฟฟี่นะคะ วันนี้ท็อฟฟี่ก็จะพาไปเดินเล่นช้อปปิ้งสะพานเหล็ก เพราะว่าวันนี้เงินเดือนออกแล้ว อยากเสียตังค์เราอยากได้กล่องสุ่มก็เลยต้องมาที่นี่ที่เดียวเลย เดี๋ยวเราจะพาเดินดู แล้วก็แวะไปร้านประจำของเรานะคะ ว่ามีกล่องสุ่มที่เราอยากได้หรือเปล่า
โอเค
ไปดูกันดีกว่า แล้วเราก็มาถึงร้านประจำของเราแล้วนะคะ นั่นก็คืออาตงช็อปนั่นเอง ชั้นบนสุดของเมกาพลาซ่านะ เราก็จะไปเดินดูว่าเอ้ยเราจะโดนตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าไปเราไม่อยากจะไปรบกวนเขาไปแบบถ่ายแบบเงียบๆ จะช้ำใจอีกไหมเนี่ยคราวที่แล้วก็ซื้อซ้ำเรามีอยู่5ตัวแล้วขาดอีกประมาณ7ตัวโนริมอร์นิ่งลูกนี้น่าจะซื้อยกกล่องตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องเจอตัวซ้ำดูดินี่ภาพรวมเป็นแบบนี้ ภาพรวมโนริเป็นแบบนี้ ได้โดนมาแล้วหนึ่งกล่องนี่จากอาตงช็อปนะ นั่นก็คือน้อง Baby Crying in the Wood น่ารักอ่ะจริงๆ คอลเลคชันนี้น่ารักมาก แล้วราคาตอนนี้เนี่ยยังไม่แรง แต่อนาคตเนี่ยถ้าเกิดเลิกผลิตเมื่อไหร่ก็คือหายากแน่นอนนะ เพราะว่าน้อง character จะเป็นน้องแบบน้องผู้หญิงนั่งร้องไห้ แก้มตุยๆ น้ำตานอง เป็นซีรีส์ที่คนนิยมมาก ซึ่งตอนแรกเราเฉยๆ พอคนนิยมมากอะเราก็เชิด เราไปเล่นตัวที่คนไม่นิยม แต่พอสุดท้ายแล้วอะกลับมาโดนน้องตก แล้วกลายเป็นว่าต้องมานั่งตามเก็บน้องอีก แล้วคอลเลคชันน้องแต่ละอันก็คือเริ่มจะหายากแล้ว เราเริ่มมีราคาสูงขึ้นก็เลยแบบ เอาดีวะ เอาเลยดีกว่า นี่อันนี้คือยังไม่รวมเซ็ตคริสต์มาสนะ เซ็ตคริสต์มาสคือแพงมาก ทำใจซื้อไม่ได้ เอาแค่ตัวนี้ก่อน โดนไปอีกกล่องหนึ่ง
อะไรหรอ อุ๊ย
อีวุยใครเป็นแฟนโปเกมอนต้องมี ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็จะชอบอีวุยกัน ซึ่งอีวุยกล่องนี้เนี่ย ได้ครบทุกร่างเลย อันนี้ไม่ต้องสุ่มนะ คือมันไม่มีตัว secret ถ้าเกิดซื้อทั้งกล่องก็คือได้ทุกแบบ
กล่องนี้เท่าไหร่คะ สนนราคาอยู่ที่
4,000 กว่ามั้ง หิว
นี่นะคะทุกคน ก่อนที่จะไปเดินต่อคือ
เราต้องเติมพลังก่อนค่ะ วันนี้มื้อของเราคือเชฟสกิล ซึ่งเมนูโปรดของท็อฟฟี่เนี่ยคือไก่ย่างน้ำตก ทุกคนถ้าเกิดว่าใครไม่เคยกินเชฟสกิลเนี่ยแนะนำเมนูนี้ ไก่ย่างน้ำตกคือแซ่บแสบตูดมากอะจริง ชอบประทับใจ กินซ้ำ5 ครั้งแล้ว สั่งเมนูเดิมมา5 ครั้งแล้วนะ ทุกครั้งที่มากิน ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็สิ่งที่เราได้มาในวันนี้ 2 กล่องใหญ่กับอีก 2 กล่องเล็ก ก็ ไม่พูดราคาดีกว่า เดี๋ยวโดนบัญชีด่า บัญชียิ่งบอกว่าให้ประหยัดตังค์อยู่ 4,000 กว่ามั้ง ก็วันนี้คือวันเสาร์ใช่ไหม ก็ตามปกติแล้วพอเราช้อปปิ้งตอนกลางวันเสร็จตอนกลางคืนเราก็ต้องปาร์ตี้เบาๆก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่ร้านสตูดิโอค่ะ เพราะว่าเป็นร้านประจำของเราเวลาเรามานั่งข้าวสารซึ่งอยู่ตรงพระอาทิตย์ เดี๋ยวเราไป นั่งร้านนี้กันเลยดีกว่า และนี่ก็คือสตูดิโอนี่โดนเจ้าของร้านแกง เจ้าของร้านยังไม่มา ยังไม่ตื่น เรานั่งอยู่นี่แหละ เรานั่งรอ เจ้าของร้านมา
นี่นะคะ สีหน้าของคนเศร้าสร้อยค่ะ เพราะเหตุใดอะเหรอ
ทำกระเป๋าตังค์หาย หายบนแท็กซี่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นี่แหละ สำหรับใครที่ทำกระเป๋าตังค์หายนะคะ แล้วหายบนรถแท็กซี่เนี่ย อายัดบัตรเครดิตเดบิต หรือบัตรทุกอย่างที่สามารถอายัดได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถที่ทำให้เราสามารถล็อกบัตรชั่วคราวได้ หรืออายัดบัตรชั่วคราวได้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำใหม่ แค่อายัดจนกว่าจะหาเจอไหม เมื่อกี้เราลองทำแล้วทำได้หมดแล้ว แล้วก็โทรไปหาจสร้อย1137 หรือ 1164 แล้วก็แจ้งรายละเอียดว่าเราทำหายที่ไหน ขึ้นรถจากไหนไปไหน ถ้าเกิดว่าจำทะเบียนได้ก็จะยิ่งดีมาก ก็บอกรายละเอียดชื่อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเราไป ถ้าเกิดว่าเขาเจอ หรือว่าใครเจอเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมา ตอนนี้ก็เลยได้แต่รอ ชีวิตมีแต่คอนเทนต์มัวแต่ถ่ายมัวแต่แบบระแวงไงเมื่อกี้ พีเคก็บอกแล้วว่าให้เช็คก่อนลง นี่ก็เช็คแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่ากระเป๋าตังค์มันเป็นสีดำแล้วกระเป๋าตังค์เฟนดี้อ่ะถึงแม้ว่าใช้มา4 ปีแล้วก็เถอะแต่ก็เสียดาย เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องสุ่มย้อมใจกัน อันนี้คือน้องไคจูเนโกล่านะ
ปลาหมึกย่าง
คือซื้อเพิ่มมาจากกล่องใหญ่เราก็ได้มากล่องเล็ก2กล่อง
ลูกชิ้นปิ้ง หิวอ่ะ
เป็นน้องแมวผีนะฮะ แต่ว่าเป็นธีมแมวกวัก ซึ่งมีทั้งหมด 10 แบบ 9 แบบปกติกับอีก1แบบ Secret นะ เดี๋ยวเรามาแกะ1กล่องอ๋อลืมบอกตัวที่อยากได้ อยากได้ตัวที่เป็นแมวกวัก แล้วก็ตัวแรคคูน นี่แมวกวักกับแรคคูน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ฮะ ที่นี่มา เล็ก
ได้เป็น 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 เต็มเด้เอ้ยน้องแรคคูน
ว้ายเป็นตัวที่อยากได้พอดีเลย
ตัวที่อยากได้พอดีเลย
เออน่ารัก
เดี๋ยวน้องมีพ็อปปะไอ้น้องมีพ็อปมาให้ด้วย นี่ นี่ ตัวที่อยากได้ไอ้ต้องวางวันนี้จะเป็นแบบนี้
เราต้องวางข้างบนเหรอ เอออ่ะโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยอ่ะ
ตัวนี้ตัวที่อยากได้พอดีเลย
เออ
อีกตัวหนึ่งขอให้ได้เป็นตัวนี้แมวกวัก หรือแมวกวักอันนี้ก็ได้ได้หมดเลย ผลประกอบการวันนี้คือ อุ้ยก็ได้อยู
เป็น่
นี่
โอ้ยมีน้องตุ๊กตาดารุมะ
เอา เป็นตัวลัคกี้ติงลัคกี้ติง
เอออ่ะให้น้องแมวอวยพรนะคะขอให้โชคดียิ่งกว่านี้
แต่โชคดียิ่งกว่านี้เย้
อันไหนโชว์คู่กันสองตัวหน่อยน่ารักหน่อย ไหนลองวางอ่ะ เออน่ารัก
น่ารัก
ดีใจด้วยนะคะ
เจอกระเป๋าตังค์แล้วภายใน1วันภายใน1คลิป1คลิปนี้มันเกิดหลายเหตุการณ์มากเลยนะ
อยู่ดีๆก็ได้คอนเทนต์งงไปหมด
อยู่แล้วมีคนเก็บได้คุณพ่อของลูกเพจเก็บได้
ขอบคุณมากๆเย้
เย ขอบคุณมากๆนะคะ
้ขอเสียงปรบมืออ่ะเพื่อนๆช่วยๆกันเย้
เย
เลิศมาก
้
บาปบุญเนาะ
บาปบุญ
บาปบุญเนาะ
เพิ่งทำบุญ
เพิ่งทำบุญวันนี้เราได้เลย
ได้เลย
เลิศเวอร์
เย้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปรับ <laughs> เขาอยู่บางแคให้ส่งมาที่นี่ก็ไปรับพรุ่งนี้เองดีกว่า
อะไร แต่เขาอยากไปเป็นเวที ที่ประมาณ
ได้กระเป๋าตังค์คืนแล้ว ต้องขอบคุณมากจริงๆเลย แล้วก็ของทุกอย่างอยู่ครบเลย เย้ ในที่สุดเราก็ปิดคลิปนี้ได้อย่าง happy คลิปนี้ก็คือเป็น feel เหมือนแบบ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ก็ต้องโกรธตัวเองเหมือนกันที่แบบว่าปล่อยให้มันลืมหล่นบนแท็กซี่ได้ยังไงก็ไม่รู้ทั้งๆที่ปกติก็เป็นคน ระวังตัวเองอยู่แล้ว แต่หาเจอแล้วก็ช่างมันเถอะแค่เราจะระวังให้มากขึ้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะวันๆของท็อฟฟี่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะนี่ก็คือวันรุ่งขึ้นมาเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ <chuckles> ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ